A dime, bitch, I'm still a high roller.
เอาละครับผมวันนี้นะครับก็ขอสวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ วันนี้ก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับ <coughs> ก็อยู่กับโปเกมอนหลายคลิปเลยนะก็ยังไม่ได้กลับมากับ Minecraft นะครับ ก็กลับมากันแล้วนะครับ แล้วก็กลับมากับการ <coughs> เอ่อสู่กิจกรรมเอ่อการแจก map นะครับผม วันนี้ครับผมเรามาแจก map Seven Eleven กันนะครับผม ตอนนี้ก็ <coughs> กลับมาจากการแข่งขันฟุตซอลนะครับ ผมก็ไปแข่งขันฟุตซอลนะครับ แล้วก็เข้าค่ายนะครับผม สองวันหนึ่งคืนนะครับ แล้วก็เข้าค่ายวันพฤหัสกับวันศุกร์แล้วก็มาแข่งบอลวันเสาร์นะครับ ไม่มีเวลาอัพโหลดคลิปก็ขออภัยด้วยแล้วกัน นะครับ ก็เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมก็จะอัพโหลดคลิปให้บ่อยๆแล้วนะก็วันนี้ครับผมเรามาอยู่กับการโอ้ยแหลกแหลกแหลกก็ขออภัยหน่อยแล้วกันนะครับ ก็ทนทนดูก่อนแล้วกันนะครับ ก็ เดี๋ยวผมมารีวิวกันก่อนนะครับ ก็จะเป็น Seven Eleven นะครับใครหิวเมื่อไหร่ก็แวะมานะครับไม่ใช่แหละนะครับ อันนี้มันเอ่ออะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ เออช่างมันเถอะครับ ก็มานะครับ ตรงนี้ครับผมเดินเข้ามาในประตูนะครับ ก็จะเห็นโซน ก็เป็นไข้ด้วยนะครับ ก็ไม่ต้องสงสัยนะฮะโอเค เข้ามาครับผมจะเป็นโซนบล็อกขนแกะนะครับ ไม่ใช่ว่าขนอะไรสีเยอะๆอย่างนี้ก็ขนแกะนะครับ อย่างงงกับ texture pack นะครับเออโอเคมาทางนี้ก็ แผ่นวูนะครับเอ่อที่มันจะเป็นแผ่น อะไรแผ่นปูพื้นขนแกะนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นชุดเกราะทองนะครับเสาชุดเกราะทองเสาชุดเกราะ diamond นะครับ แล้วก็ ชุดเกราะเหล็กตรงนี้ชุดเกราะหนังนะครับ แล้วก็บล็อกบล็อกเคสีนะครับ ตรงนี้จะเป็นบล็อกเคสีนะครับ นี่ นะ โอเค <coughs> เป็นไข้ครับผม โอเค กินหมูกระทะก็เยอะเกินนะครับ กินตอนที่แข่งเสร็จแล้วก็มากินอยู่ที่บ้านนะโอเค ตรงนี้ก็จะเป็นพวกบล็อกพวกอะไรนะเหมือนเซเว่นเปรียบเลยนะครับ พวกนี้จะเป็นเครื่องมือช่างนะครับผม เครื่องมืออุปกรณ์นี่แหละนะครับ นะครับผม ใครอยากโหลดใครอยากได้หรือว่าใครยัง เอ่อ ใครอยากโหลดหรือใครอยากได้ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วใครยังลงแบบไม่เป็นเดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ด้วยเลยแล้วกัน ตรงนี้ครับผมจะเป็นที่จุดแคชเชียร์นะครับ เดินเข้ามา ตรงพวกนี้จะเป็นพวกแบบว่าเลือกซื้อนะครับผม แล้วก็เอามาวางนะครับ แล้วก็ตรงนี้ จะเป็นเอ่อ เอ่อ พวกของขายแคชเชียร์นะครับ นี่ตรงนี้เลยนะครับ อืม แล้วก็สั่งอะไรอยู่ตรงนี้ได้เลยครับ มันทำไมแหลกๆวะหรือลงที่จะแพ็กนะครับหรือลงที่สแพ็กโอเคครับ ตรงนี้ก็จะมีพวกน้ำยานะครับ น้ำนะครับ แล้วก็มาปรุงยาตรงนี้นะครับผม พวกสั่งเซอร์บี้นะครับ เออ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นพวกขนมปังปิ้งตอนเช้านะที่จริงก็เป็นแอปเปิลล็อกแอปเปิลแอปเปิลโกแอปเปิลนะครับ แล้วก็แอปเปิลแล้วก็ธรรมดา แล้วก็คุกกี้ แล้วก็พายแอปเปิลแล้วก็เค้กนะครับ โอเค มาตรงนี้ก็ สั่งดาบครับผม ดาบเราก็จะได้มานะครับ โอเค แล้วก็กดดูตามป้ายครับ ตรงนี้ก็จะเป็นชุดเกราะนะครับ ผมขอเสื้อนะครับ แล้วก็ กดไป แล้วเราก็จะได้เสื้อ แล้วก็เอาไปจ่ายเงินนะครับ เหมือนเหลือเกินนะครับ โอเค แล้วเราก็ ตรงนี้ก็ก็จะเป็นโซนดูน้ำยานะครับ เออ แล้วก็มาตรงนี้ จะเป็นห้องพักหรือเปล่า เดี๋ยวผมยังไม่ได้ดูเลยนะครับ เดี๋ยวนะไปดูไปดูตรงนี้ก่อนแล้วกันอ๋อห้องน้ำนะครับโอ้อะไรมาที่พักอะไรเออที่พักที่พักปวดปัสสาวะหรือปวดอุจจาระนะครับโอ้คิดได้โอ้ โอ้แล้วคิดได้ตรงนี้ก็จะเป็นพวกอ่างล้างมือนะครับตรงนี้เหมือนเป็นน้ำเหมือนเป็นห้องน้ำหญิงเนี่ยเออ เนี่ย ผมไม่ค่อยถนัดแบบนี้เลย โอเคไม่ต้องเข้าไปดูหรอกนะครับเออไม่ถนัดมันแหลกนะครับไม่รู้เครื่องผมเป็นอะไรหรือว่าโหลดเกมด้วยนะครับโอ้ย นี่โอเคเข้ามาได้ทันทีนะครับแล้วก็เปิดฝาชักโครกนะครับเออ แล้วก็ขี้นะครับแล้วก็ขึ้นลงไปขี้เสร็จแล้ว ปิดฝาชักโครกครับผมมันจะมีระบบล้างน้ำอัตโนมัตินะฮะโอเค นี่คิดได้นะครับโอ้โหอัจฉริยะจริงๆนะครับ เดี๋ยวนะใจเย็น โอเคห้องน้ำทุกห้องก็เหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าจะไม่เหมือนกัน โอเคไปดูโซนต่อไปนะครับโซนต่อไปก็จะเป็นเออ เออโซนทำอาหารนะครับก็โอ้โหดูครับผมอัศจรรย์เหลือเกินนะฮะไอ้เจ้าแพ็คเนี่ยก็อยากสั่งอะไรก็ กดไปครับผมกดไป กดกดไปกดไปกดไป กดไป แล้วมันก็จะไม่ออกมานะครับแล้ว เราจะไปอยู่ในนี้แทนแล้วก็เอาของในนี้ได้นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง เป็นไข้มากเลยนะตอนนี้ โอเคมา มาตรงนี้ต่อไปครับผมโซนนี้ก็จะเป็นอะไรคร่าวๆประมาณนี้นะครับ โอเคแล้วก็จะมีห้องต่อไปด้วยครับผมก็จะเป็น ห้องซื้ออุปกรณ์นะครับสมมติว่าอุปกรณ์หมดใช่ไหม หรือว่าอยากอยากเผานะครับอุปกรณ์หมดนะครับแบบว่าอยากอยากสั่งของดิบๆนะครับ แล้วก็ กดไป ได้มาใช่ไหม อยู่ไหนวะได้มาตรงนี้ใช่ไหม เอามาใส่เออตรงนี้ครับผม โอเคนะครับแล้วก็ แล้วก็ถ่านนะครับถ่านถ่านอันนี้ตอนเผาเสร็จนะครับจะอยู่ตรงนี้ผมว่าผมก็ใส่ผมว่าผมก็ใส่เออตรงนี้อันไหนได้ยิ่งจะดีกว่าเลยนะครับ แต่ข้อดีของมันก็คือครับผมใส่ได้เยอะๆนะครับมันจะเผาให้ได้เยอะๆนะเราใส่เต็มกล่องมันก็เผาให้เต็มกล่องนะครับแล้วก็จะอยู่เต็มกล่องครับเพราะว่ามันจะได้เผาเยอะๆที่จริงแล้วเตาเผาเดียวเนี่ยมันเผาได้นิดเดียวถูกไหมแต่เนี่ยเผาได้เต็มกล่องหลายๆเซตเลยนะครับเออ เพราะว่าเตาเผามันก็ไม่มีวันพังถูกไหมล่ะนะครับตรงนี้ก็จะเป็นถ่านนะครับแล้วถ่าน รู้สึกว่าเตาเผามันจะ อันนี้ที่ปรุงน้ำยานะครับ แล้วก็เอาน้ำใส่ตรงนี้ครับแล้วก็เอา ขวดน้ำใส่ตรงนี้แล้วก็อุปกรณ์ยาเฮ้ยใช่ปะวะ เอออะไรวะเออขวดน้ำใส่ตรงนี้อุปกรณ์ยาใส่ตรงนี้แล้วก็มันจะได้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ปิดประตูซะตรงนี้ แล้วก็เปิดไว้ก่อนนะฮะโอเคก็เดี๋ยวนะผมคิดว่ามันน่าจะมีฐานให้นะ เออ ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวผมคิดว่าท่านผู้ชมก็คงที่จะต้องเติมเองแล้วกันนะครับไปหาซื้อฐานมาแล้วก็เติมแล้วกินนะครับเออ นี่ฉลาดหลวงนะครับอืม เติมไว้นะครับแต่ผมอัพโหลดแบบแล้วนะครับผมก็เลยไม่ได้เติม เข้าแล้วนะต้องกดสวิตช์ก่อนแล้วกันนะครับถึงจะใช้ได้นะครับ ปิดเนื้อตรงนี้ ผมคิดว่าผมเอาเนื้อมาด้วย นี่กระบวนการครับผมเริ่มขึ้นแล้วบัดนี้แล้วนะครับ แล้วผมก็จะปิดไว้เดี๋ยวนะ เปิดไว้อย่างนี้แหละนะครับโอเคไปไปโซนต่อไปนะครับ รอรอไปสักหลายนาทีเลยนะครับ โอ้แหลกแหลกโอเคมาตรงนี้ลายตาหน่อยก็ขออภัยนะเพราะว่าใส่ texture pack นะครับ โอเคมันจะเรียบๆตรงนี้ก็จะเป็นโซนเอ่อ farmer ครับผม ก็ดูได้นะครับตรงนี้โอเคตรงนี้ครับผม มันโตแล้วใช่ไหมเราอยากเก็บนะครับก็ปั๊บแล้วก็เก็บ แล้วก็เก็บนะครับแล้วก็ปลูกครับผมแล้วก็ ผลผลิตจะอยู่นี่นะครับ เอ้ยแต่ ทำไมมันโตช้าจังอยากให้โตเร็วปั๊บสามรอบ อืมเรียบร้อยนะครับแล้วก็เก็บได้อีกนะครับโอเค โอ้โหเยี่ยมนะครับ แล้วเมื่อกี้ได้สามได้ห้าโอ้โหขนาดสองอันนะเนี่ย โอเคได้ห้าเท่ากันนะครับโอเค นี่โอเคปะปล่อยมันไว้เท่านี้แหละนะครับโอเคครับมาตรงนี้ครับผมใครอยากได้นะครับข้าวใช่ไหมก็กดข้าวไปเหมือนเมื่อกี้เลยครับก็แค่เปลี่ยนเปลี่ยนของสิ่งของนะครับแล้วก็ แล้วก็จะอยู่ในนี้ครับผมได้หกอันนะครับจากห้าอันนะครับโอเค มาตรงนี้ครับผมจะเป็นโซนอุปกรณ์นะครับ ต้นไม้โหมันก็บังไม่เกินนะอุปกรณ์ farmer ครับผมสิบนะครับยี่สิบ เออลืมบอกไปครับผมโซนนี้มันแค่โซนนี้มันบอกแค่โซนเดียวนะว่ามันกี่บาทนะแต่โซนพวกโซนหน้าแคตตาล็อกพวกเนี้ย พวกโซนพวกเนี้ยมันจะไม่บอกนะครับมันจะบอกแค่ตรงนี้ครับ แต่ตรงนี้ก็ไม่บอกนะครับจะเป็นต้นไม้แล้วประเภทนะครับแล้วก็ สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับถึงสี่สิบกันเลยนะครับโอเคก็มันหมดหรือยังครับผมมาดูกันต่อไปนะครับตรงนี้ก็จะเป็นโซนอะไรเอ่ย เดี๋ยวนะ ตรงนี้เป็นโซนเออชั้นสองนะครับเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปชั้นสองตรงนี้ก็จะเป็นโซนเอ่อลองใส่ชุดดูนะครับอืมเดี๋ยวนะแป๊บนึง มันมีสองที่หรือเปล่าหรือว่ามีที่เดียว เออที่เดียวที่เดียวโอเคก็ <coughs> เดี๋ยวรอถอดชุดแป๊บนะครับ นะแล้วก็ใส่สีมุมไปเลยแล้วกันนะครับแล้วก็ นี่ เดี๋ยวว่าท่านผู้ชมอยากลองใส่ชุดอะไรท่านผู้ชมก็ลองใส่ใส่หรือว่าเราซื้อของใช่ไหม ลองเช็คดูก่อนว่าใส่ใส่ได้ไหมนะครับแล้วเราก็ลองเอาใส่เครื่องพวกนี้ผมไม่เติมให้เพราะว่ามันต้องเป็นเครื่องลองเท่านั้นนะครับ ว่าเป็นเครื่องลองไงไม่ใช่ว่า เพราะว่าเดี๋ยวเขาปล้นไม่แน่เขาเดินตกเรื่องนี้เขาก็ได้ของไปฟรีๆอะไรประมาณนี้นะครับเออ โอเคต่อไปชุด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 สี่สี่เอาก็ได้ดูพี่ เหลือเสื้อกับรองเท้า รองเท้าโอเค โอเคนะครับ รองเท้าใส่ตรงนี้ ส่วนเสื้อใส่ตรงนี้นะครับ เสื้อตรงนี้แล้วเราดูก่อนนะครับว่าชุดเกราะเรามีไหมนะครับโอเคครับผมแล้วก็วันชูทีโกปั๊บแล้วก็ลุกขึ้นมานะครับแล้วก็ เสร็จเรียบร้อยครับผมลองใส่ได้นะครับ <coughs> มันน่าจะมีกระจกให้ด้วยนะโอเค ผมคิดว่าชั้นชั้นแรกมันคงไม่หมดอะไรเร็วปานนี้เดี๋ยวนะขอไปเช็คก่อนนะครับ โอเคชั้นแรกโอเคน่าจะหมดแล้วนะครับถ้าใคร <coughs> อยากรู้ว่าหมดไหมแน่จริงนะครับแบบว่าว่าหมดไหมจริงๆนะครับว่าผมผมก็ไม่รู้เพราะว่าผมไม่ใช่เจ้าของแบบนะครับ ไม่รู้ครับผมผมเห็นลิงก์มันมาโหลดเองผมก็โหลดนะครับแล้วก็มารีวิวนะครับ <coughs> ชั้นสองนี้จะเป็นเอ่อที่พักรปภนะครับที่พักเจ้าหน้าที่นะ <coughs> ก็จะเป็นที่นั่งเล่นคนทำงานนะครับแล้วก็ที่นอนเออที่เก็บของนะครับไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรจริงๆนะฮะโล่งโปร่งครับผมแต่ว่าเอาไว้เสริมอุปกรณ์นะว่าอุปกรณ์ข้างล่างหมดนะครับแล้วเราก็มาเอาบนนี้หรือว่าจะเป็นโซนเนี้ย จะเป็นที่เก็บของของพนักงานนะผมหรือว่าเป็นชั้นตู้เสื้อผ้าอะไรพวกนี้แต่ของพวกนี้จะเป็นของเสริมของแคตตาล็อกหมดนะครับโอเคครับมาโซนนี้ครับผมจุดเด็ดครับผมออกสิครับพยายามนะครับพยายามออกออกโอเคออกมา รางรถไฟจ๋าได้ยินไหมจ๊ะเสียงใคร โอเคขึ้น ว้า ขึ้นมาแล้วครับผม ก็จะเป็นที่ชมวิวนะครับ ชมวิวเอ่อที่จริงมันต้องปรับเอ่อ first อะไรนี่แหละมุมสองอ่ะเออนะครับ มุมคนที่สองอ่ะเออ มันต้องเปิดนะแล้วก็จะเป็นที่ขับเราเล่นบนหัวเซเว่นนะครับ โอเคโอเค โอ้โหแล้วก็กลับมาที่เดิม เดี๋ยวนะ นี่นะครับกลับมาที่เดิมนะครับเพราะว่าเราตกมาจากรางนั้นนะครับ แล้วก็จะมีตรงนี้ปิดไว้นะไม่ให้เราไปนะก็เอาไว้เท่านี้นะครับก็จบเป็นเท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวนะรางอยู่ตรงนี้มีไม่เอาโอ้ นะอันนี้คือปักเก็ต ลงเราถ้ามันบั๊กนะครับก็กดหลายๆรอบนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะครับ เนี่ยถ้ามันบั๊กนะครับก็กดหลายๆรอบไปเลยนะครับ ถ้ามันบั๊กนะครับ แล้วก็กดอีกรอบนึงนะครับกดตรงนี้นะครับ นี่ครับผมก็จะได้แล้วเรียบร้อยนะครับก็คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันส่วนคนที่ชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์นะครับผมกดแชร์แล้วก็กด subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเล็กๆน้อยๆให้กันด้วยนะครับก็เดี๋ยวผมจะอัปโหลดคลิปบ่อยๆเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับเดี๋ยวนะใจเย็นลูกพี่ อู้